เช้านี้เพียงระลึกถึงสิ่งดีๆ เพียงหนึ่งลมหายใจ บุญทั้งวันจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมสอนใจ ช่องที่ตั้งใจนำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาถ่ายทอดอย่างเรียบง่าย ลึกซึ้ง และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของทุกคน วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน มาร่วมเปิดประตูแห่งบุญตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยหลักธรรมเพียงข้อเดียว ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ใจที่ระลึกในความดี ย่อมดึงดูดความดี และเมื่อใจเริ่มต้นวันอย่างถูกต้อง พลังบุญจะโอบอุ้มเราไปทั้งวัน ทั้งความคิด การพูด และการกระทำจะถูกชี้นำด้วยสติและความสงบ เช้านี้แค่คุณระลึกถึงสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูต่อพ่อแม่ ความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น หรือแม้แต่การตั้งใจว่าจะไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูดหรือความคิด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญ บุญที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องไปวัด และไม่ต้องรอใครมอบให้ แค่มีใจที่ตั้งมั่นในความดี บุญก็เกิดขึ้นในทันที เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ดังนั้น ตอนเช้าหากเราเริ่มด้วยใจที่สะอาด ใจที่ตั้งอยู่ในเมตตา ใจที่รู้สึกขอบคุณต่อชีวิต พลังบุญจะเกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเต็มที่ และบุญนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ทั้งวันของเราราบรื่นขึ้น ใจสงบขึ้น และมีสติมากขึ้น หลายคนอาจคิดว่า บุญต้องเกิดจากการทำทานใหญ่ ๆ หรือการไปวัดบ่อยๆ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความดีที่เกิดจากใจที่คิดดีเพียงขณะเดียว มีอานิสงส์มากกว่าการทำทานที่ปราศจากเจตนา เพราะบุญแท้จริงคือความผ่องใสของใจ ไม่ใช่รูปแบบพิธีกรรม ดังนั้น เมื่อเช้านี้คุณลืมตาขึ้นมา หากคุณระลึกถึงความดีเพียงเล็กน้อย ระลึกถึงบุญที่เคยทำ ระลึกถึงความเมตตาที่อยากมอบให้คนรอบตัว บุญนั้นจะเหมือนแสงอ่อนๆ ที่โอบอุ้มจิตใจให้สว่างขึ้น อ่อนโยนขึ้น และมั่นคงขึ้น และเมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยใจที่ดีเช่นนี้ โลกทั้งใบจะดูเบาลง เรื่องที่เคยทำให้หนักใจก็จะคลายลง และเหตุการณ์ต่างๆ ในวันนั้น จะมีพลังบางอย่างนำพาให้ผ่านไปด้วยความสงบมากขึ้น
เมื่อเราฝึกระลึกถึงความดีตั้งแต่เช้า ใจของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลง จากใจที่ฟุ้งซ่าน ใจที่กังวล ใจที่คิดลบในเรื่องเดิมๆ กลายเป็นใจที่สงบและมั่นคงยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจที่ตั้งมั่นในกุศล ย่อมนำผลดีมาให้ และนี่คือเหตุผลที่ทำไม เพียงแค่เริ่มต้นวันด้วยจิตที่ดี ชีวิตทั้งวันจึงราบรื่นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เพราะทุกการกระทำในวันหนึ่งหนึ่งล้วนมีใจเป็นตัวนำ ถ้าใจดีตั้งแต่ต้นคำพูดเราจะนุ่มนวลขึ้น การตัดสินใจจะมีสติมากขึ้น การกระทบกระทั่งกับผู้คนก็จะเบาบางลง นี่คือพลังบุญที่เกิดจากภายใน ไม่ใช่บุญที่ต้องออกแรงมากมายเพื่อให้ได้มา แต่เป็นบุญที่เริ่มจากการรู้เท่าทันใจในช่วงเวลาสั้นๆ หลังตื่นนอน ลองคิดดูนะโยม เพียงไม่กี่วินาทีตอนเช้า หลังลืมตา ถ้าใจเรามุ่งไปที่สิ่งไม่ดี เช่น ความกังวล ความเครียด หรือความไม่พอใจ วันทั้งวันก็จะถูกพลังลบเหล่านั้นพาไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าใจเราตั้งมั่นอยู่ในความดี อยู่ในเมตตา อยู่ในศรัทธา วันทั้งวันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งทันที นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำเรื่องจิตภาวนา คือการดูแลใจให้ตั้งอยู่ในความดี เพราะใจที่ดีเหมือนดินชุ่มน้ำ ไม่ว่าปลูกสิ่งใดก็เจริญงอกงามได้โดยง่าย แต่ใจที่เต็มไปด้วยความคิดลบ ก็เหมือนดินแห้งแตก ถึงจะรดน้ำมากเพียงใดก็ยังฝืนเติบโตได้ยาก เช้านี้หากคุณระลึกถึงความดีเพียงหนึ่งขณะ เช่น ตั้งสัจจะว่าวันนี้จะไม่โกรธ หรือวันนี้จะไม่พูดทำร้ายใจใคร หรือวันนี้จะมีเมตตาต่อตนเองมากขึ้น ความตั้งใจนี้จะกลายเป็นเมล็ดบุญที่ฝังอยู่ในใจ และจะค่อยๆส่งผลไปทั้งวัน โดยไม่ต้องพยายามมากนัก เพราะบุญที่แท้จริง ไม่ใช่บุญที่ต้องได้จากพิธีกรรมใหญ่โต แต่คือบุญที่เกิดจากความละเอียดของใจ ใจที่มีเมตตา ใจที่ให้อภัย ใจที่ระลึกถึงความดี ต่างหากที่เป็นบุญสูงสุด บุญที่พระพุทธเจ้ายกไว้เหนือการทำทานภายนอกทั้งปวง และเมื่อคุณทำสิ่งนี้ทุกเช้า ใจจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเป็นที่ตั้งแห่งความสุขสงบอย่างแท้จริง เหมือนมีพลังบางอย่างโอบอุ้มอยู่ตลอดทั้งวัน นี่คือพลังบุญที่คุณสร้างขึ้นเอง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องพึ่งโชค และไม่ต้องแสวงหาที่ไหนไกลเลย
เมื่อเราฝึกระลึกถึงความดีในทุกๆเช้า ใจของเราจะค่อยๆคุ้นเคยกับความผ่องใส เหมือนน้ำที่เคยขุ่นแต่ถูกปล่อยให้ตกตะกอน ยิ่งนิ่ง ยิ่งใส พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ผ่องใส ย่อมนำไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คำสอนนี้ไม่ได้หมายความถึงเพียงความสุขหลังความตายเท่านั้น แต่หมายถึงความสุขทุกวันในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเช้าเริ่มด้วยความดี ใจก็จะไม่รีบหนีไปสู่ความคิดลบ ไม่รีบยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวที่ทำให้หนักใจ เพราะใจที่ผ่านการฝึกในตอนเช้า เหมือนได้สวมเกราะแห่งสติ ทำให้ความทุกข์ที่เข้ามาในวันนั้น เบากว่าที่เคยรู้สึก ไม่กระทบจิตใจแรงเหมือนเดิม
หลายครั้งที่ผู้คนตั้งคำถามว่า จะทำอย่างไรให้ใจสงบ จะทำอย่างไรให้ชีวิตไม่วุ่นวาย คำตอบไม่ได้อยู่ที่การหนีปัญหา แต่อยู่ที่การฝึกใจให้ตั้งมั่นในความดี ตั้งแต่เริ่มต้นวัน เพราะใจที่ตั้งมั่นแล้ว จะรับมือได้ทุกเหตุการณ์ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดท่ามกลางลมพายุได้ด้วยรากที่แข็งแรง เช้าเพียงหนึ่งช่วงเวลา คือช่วงที่จิตพร้อมรับการชี้นำมากที่สุด ช่วงที่ความคิดยังไม่สับสน ช่วงที่ใจยังไม่ถูกรบกวนจากโลกภายนอก หากคุณใช้เวลาช่วงนี้เพียงไม่กี่วินาที เพื่อระลึกถึงความดี ใจจะถูกตั้งทิศไปในทางที่ถูกต้องทันที เหมือนเข็มทิศที่ถูกตั้งให้ตรง ต่อให้เข้าป่าแห่งอารมณ์ระหว่างวัน ใจก็จะไม่หลงทางง่ายๆ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ใจที่ประกอบด้วยกุศลเพียงชั่วขณะ มีอานิสงส์มากกว่าการทำทานทั้งวัน นี่คือเครื่องยืนยันว่า สิ่งที่คุณกำลังทำในยามเช้า ถึงจะเล็กน้อยเพียงใด ก็มีผลมากกว่าที่คิด เพราะคุณกำลังสร้างนิสัยให้ใจเริ่มต้นวันด้วยความดี ความเมตตา และความสงบ เมื่อฝึกทำบ่อยๆ ใจจะเริ่มจำได้ว่า เช้าเท่ากับความสงบ เช้าเท่ากับการเริ่มใหม่ เช้าเท่ากับการตั้งสติ พอมาถึงเวลาเช้า ใจก็จะมีแรงจูงใจในการทำความดีโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องพยายามมาก นี่คือการฝึกภาวนาที่แท้จริง ภาวนาที่ไม่ต้องปลีกตัวเข้าป่า แต่ฝึกได้ในบ้านของเรา ข้างเตียงของเรา ในลมหายใจแรกของวัน และเมื่อเราทำทุกเช้า ความสงบนี้จะค่อยๆซึมซับเข้าสู่ชีวิต ทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น มีเมตตาเพิ่มขึ้น และเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือบุญที่สะสมอยู่ในตัวเรา พลังบุญที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ในทุกลมหายใจ เมื่อคุณระลึกถึงความดีในเช้านี้ จิตใจจะเริ่มตื่นตัวในทางบุญ เหมือนดวงตาที่มองเห็นแสงแรกของวัน พลังบุญที่เกิดขึ้นจะค่อยๆโอบอุ้มทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้เราเข้าใจถึงความสงบและความอิ่มเอิบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่ฝึกจิตตั้งแต่รุ่งอรุณ ย่อมมีใจผ่องใสตลอดวัน แม้เหตุการณ์ร้ายก็ไม่ครอบงำได้ง่าย นี่คือความลับของชีวิตที่สงบ ความลับของบุญที่เกิดจากใจ ไม่ใช่จากสิ่งของภายนอก ลองสังเกตดูนะครับ หากเช้าวันไหนเราลืมตาแล้วรีบร้อน ใจเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความคิดลบ หรือความเร่งรีบ วันนั้นทั้งวันจะรู้สึกอึดอัด การสื่อสารกับผู้อื่นจะไม่ราบรื่น การตัดสินใจอาจผิดพลาด แต่ถ้าเพียงเราหยุดสักครู่ ลมหายใจแรกของวัน และระลึกถึงความดีเล็กๆ เช่น ความกตัญญูต่อพ่อแม่ ความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน ความอ่อนโยนต่อตนเอง สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้จะกลายเป็นพลังบุญที่ค่อยๆ ปรับความคิดและการกระทำของเราให้เหมาะสม เบาบาง และมีสติ พระพุทธองค์สอนว่า บุญแท้เกิดจากใจไม่ใช่จากสิ่งของภายนอก ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปวัดทุกวัน ไม่ต้องทำทานใหญ่โต แค่ใจเราใส่ความตั้งใจดี ใจเราใส่ความเมตตา ใจเราใส่ความสงบ บุญก็เกิดขึ้นทันที และพลังบุญนั้นจะติดตามเราไปตลอดทั้งวัน เป็นแรงที่คอยชี้ทางให้เราพบความสุข ความสำเร็จ และความสงบในทุกการกระทำ และเมื่อฝึกเช่นนี้ทุกวัน จิตใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่าเช้านั้นคือเวลาแห่งบุญ เวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ เวลาแห่งความตั้งมั่น ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความเครียดหรือปัญหาใดๆ ใจที่ฝึกระลึกถึงความดีในตอนเช้า จะช่วยให้ผ่านไปได้ด้วยความสงบ และยังสร้างแรงจูงใจให้เราอยากทำความดีต่อเนื่อง แม้ในวันที่เหน็ดเหนื่อย แม้วันที่โลกภายนอกวุ่นวาย และนี่คือความมหัศจรรย์ของบุญที่เริ่มจากใจเพียงชั่วขณะ แต่ส่งผลต่อทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความดีเพียงเล็กน้อย หากทำอย่างต่อเนื่อง ย่อมมีอานุภาพมากกว่าการทำสิ่งใหญ่ แต่ขาดความตั้งใจ นี่คือเหตุผลที่เช้าแต่ละวัน หากเราระลึกถึงความดี จะเหมือนการรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่เติบโตในใจเรา และจะค่อยๆ ให้ผลเต็มที่ในทุกย่างก้าวของชีวิต เจริญพรครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน นี่คือคำสอนง่ายๆ แต่ทรงพลังที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่เช้าวันนี้ เพียงระลึกถึงความดี เพียงตั้งใจให้ใจสงบ และปล่อยให้พลังบุญที่เกิดขึ้นนั้น โอบอุ้มคุณไปตลอดทั้งวัน ชีวิตก็จะเจริญขึ้น ใจจะสงบขึ้น และทุกสิ่งรอบตัวก็จะดูสว่าง และเบาลงอย่างที่คุณคาดไม่ถึง
และเมื่อใจเราตั้งมั่นในความดีตั้งแต่เช้า การกระทำในแต่ละวันจะค่อยๆ สอดคล้องไปกับสิ่งที่ใจปรารถนา เพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน จิตนำทุกสิ่ง ดังนั้น เมื่อจิตตั้งอยู่ในความเมตตา ความกตัญญู และความสงบ สิ่งรอบตัวก็จะปรากฏในทางที่เหมาะสม การพบปะผู้คนจะเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เรื่องราวที่เข้ามาจะถูกมองด้วยความเข้าใจ และอุปสรรคต่างๆ ก็จะเบาลง ไม่ทำให้ใจว้าวุ่น ลองคิดดูครับ เพียงระลึกถึงสิ่งดีในเช้านี้ เช่นความกตัญญูต่อชีวิต ความเมตตาต่อตนเอง ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น สิ่งเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่กลับมีอานุภาพมหาศาล เพราะมันทำให้จิตของเรามีแรงดึงดูด เหมือนแม่เหล็กที่ดึงสิ่งดีเข้ามาในชีวิต และขจัดพลังลบที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างน่ามหัศจรรย์ พระพุทธองค์ยังทรงสอนอีกว่า บุญแท้เกิดจากความตั้งใจดี ไม่ใช่จากปริมาณของการทำทาน นั่นหมายความว่า การระลึกถึงความดีเพียงหนึ่งครั้งในเช้านี้ สามารถสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กว่า การทำทานมากมายโดยปราศจากใจ เพราะใจที่บริสุทธิ์คือแหล่งกำเนิดของบุญ และพลังบุญนี้จะคอยชี้นำให้เราพูดดี คิดดี และทำดีในทุกนาทีของวัน หลายครั้งที่ผู้คนบอกว่าทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น ความจริงคือ ชีวิตดีขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับใจเรา หากใจเริ่มวันด้วยความเครียด ความไม่พอใจ หรือความกังวล วันนั้นก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ถ้าใจเริ่มต้นด้วยการระลึกถึงความดี ใจจะสงบ การกระทำจะเหมาะสม และผลลัพธ์ของวันนั้นจะส่งผลดีต่อทั้งชีวิตโดยอัตโนมัติ และนี่คือเหตุผลที่ทุกเช้าเป็นเวลาสำคัญ เป็นช่วงเวลาที่พระพุทธองค์สอนให้เราฝึกสติ ระลึกถึงความดี และสร้างพลังบุญ เพราะพลังบุญนี้จะติดตามเราไปตลอดทั้งวัน ทำให้เรามีความสุขใจ สงบใจ และมีแรงใจในการทำความดีต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อทำไปเรื่อยๆ ใจของเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น อ่อนโยนขึ้น และพร้อมเผชิญทุกเหตุการณ์ด้วยความเมตตา การเริ่มวันด้วยใจที่ดี ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอพิธีกรรม แค่ลมหายใจแรก แค่คิดความแรก แค่ระลึกถึงความดีเล็กน้อย บุญมหาศาลก็เกิดขึ้นทันที พลังบุญนี้จะโอบอุ้มคุณ ช่วยให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยสติ ความสงบ และความเมตตา และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน สิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุขและความเจริญ